สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของ Spider-Man สาม กันอีกแล้วดีกว่านะครับ หลังจากที่มีทีเซอร์นะครับผมถูกปล่อยออกมาโดยช่อง Sony Latino America นะครับหรือว่า Sony Latin America Sony อเมริกาใต้นั่นแหละ ในวันนี้นะครับเราก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้ที่รับบทเป็น MJ นะครับผมอย่างเซนดายานะครับมาสัมภาษณ์กับจิมมี่คิมเมลซึ่งเป็นพิธีกรชื่อดังมากๆนะครับผมในอเมริกาครับ บทสัมภาษณ์นี้จะบอกว่าอะไรและมีนัยยะสำคัญอะไรบอกเอาไว้บ้างในวันนี้เราจะไปดูกันทีละข้อ และทุกคำพูดที่พวกเขาได้พูดคุยกันเลยนะครับผมการสัมภาษณ์นี้นะครับบอกกันก่อนว่าไม่ใช่การสัมภาษณ์แบบที่ว่าเปิดมาในสตูดิโอแล้วก็เอาตัวของเซนดายาเนี่ยเข้ามาสัมภาษณ์นั่งคุยกันครับ จะเป็นการวิดีโอคอลกันนะครับผมและตัวของจิมมี่เนี่ยก็จะถามคำถามไปเรื่อยๆครับคำถามแรกๆเนี่ยนะครับผมก็ได้ถามตัวของเธอก่อนว่าตอนเนี้ยเซนดายาเธออยู่ที่แอตแลนตากำลังถ่าย Spider-Man สาม อยู่หรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็ต้องบอกว่าใช่อยู่แล้วแหละครับ เพราะมันกำลังถ่ายกันอยู่จริงๆ แล้วจากนั้นนะครับผมตัวของเขาก็ได้พูดต่ออีกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันแบบถูกเก็บเป็นความลับมากเลยใช่ไหมเซนดายาก็บอกว่าใช่นะครับ หนังเรื่องนี้มันโคตรจะเป็นความลับเลย แต่คำถามที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับผมจิมมี่เนี่ยได้ถามไปต่อว่าหนัง Spider-Man สาม เนี่ยถูกเรียกว่า Spider-Man สาม เนี่ยเพราะว่ามันมี Spider-Man ถึง สาม คนอยู่ในนั้นหรือเปล่านะครับผมก็เลยอ่ะเอามาเป็นภาค สาม ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวของเซนดายาเนี่ยเมื่อได้ยินคำถามนั้นไปนะครับผมก็เหวอกันไปแป๊บหนึ่งเลยนะครับ แล้วจากนั้นตัวของเธอก็ได้ตอบออกมาว่า ตัวของฉันเนี่ย confirm ให้ไม่ได้ว่ามันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แต่ตัวฉันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เหมือนกันครับ เรียกได้ว่าเป็นการตอบคำถามที่กำกวมมากๆ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมจิมมี่คิมเมลเนี่ยก็ได้ถามถึงเรื่องงาน Thanksgiving นะครับว่าบอกว่าเออเธอมีงาน Thanksgiving ใช่ไหมกับ Spider-Man น่ะตัวของเธอก็บอกว่าใช่นะครับ แต่จิมมี่ก็ถามต่ออีกว่า เอ้าแล้วกับ Spider-Man คนไหนกันล่ะเซนดายานะครับผมก็ได้ตอบกลับไปว่า yeah เกือบจะ yes ออกมาแล้วนะครับ แล้วเธอก็งักตัวเองเอาไว้แป๊บหนึ่งชะงักเอาไว้ก่อนนะครับผม แล้วเธอก็บอกว่าอ่ะฉันพูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นไม่ได้ครับ ก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการ confirm แบบเป็นนัยๆมาแล้วล่ะว่าเธอต้องการจะตอบ yes อย่างแน่นอน แล้วจากนั้นเธอก็ได้ตอบจิมมี่ไปอีกว่าเนี่ยเกือบจะทำให้ฉันหลุดพูดออกมาได้แล้วนะ เกือบแล้วทำได้ดีมากๆเลย แล้วก็ยิ้มกรุบกริบนะครับ แล้วจิมมี่คิมเมลเนี่ยก็มีแซวอีกนะครับ ผมว่าเขาก็สงสัยเหมือนกันว่าถ้าโทบี้แม็กควายเนี่ยนะครับผมต้องมางาน Thanksgiving เนี่ยเขาจะกินอะไรครับ เพราะว่าตัวของเขาเป็นมังสวิรัติงานแล้วในงาน Thanksgiving เนี่ยปกติเขาจะกินไก่กันอะไรแบบนี้ครับ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นมุกขำๆสไตล์ฝรั่งไปนะครับ ซึ่งตัวของเซนดายาเนี่ยนะครับผมก็ได้ตอบว่าโอ๊ยเธอไม่รู้เธอไม่รู้อะไรเลย คือเรียกได้ว่าบ่ายเบี่ยงสุดๆนะครับผม แล้วจากนั้นเนี่ยจิมมี่ก็ได้มีการพยายามถามเกี่ยวกับเรื่อง true or false นะครับผมก็คือให้ตอบแค่ yes or no เท่านั้นแหละ เกี่ยวกับเรื่องของแอนดรูว์กาฟิลครับ แต่ตัวของเซนดายาเนี่ยนะครับก็ได้ตอบคำออกมาว่าแบบยังไงเธอก็พูดอะไรไม่ได้อยู่ดีครับ เพราะว่าจริงๆแล้วนักแสดงเนี่ยนะครับจะถูกให้เซ็นสัญญา Non-disclosure agreement ไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับผมก็คือห้ามเปิดเผยข้อมูลอะไรออกมา ถ้าไม่ได้รับการอนุญาตจาก Marvel นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดที่เธอได้พูดออกมาได้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ Marvel นะครับผมได้อนุญาตมาก่อนแล้วแล้วน่าจะได้คุยกันมาตั้งแต่ก่อนการสัมภาษณ์แล้วนะครับคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ทำมาเพื่อโปรโมท Spider-Man อยู่ดี ก็เรียกได้ว่าจากการบทสัมภาษณ์นี้นะจากการที่ได้อ่านแล้วก็ได้ดูบทสัมภาษณ์นี้มาเนี่ยเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่า Marvel เนี่ยนะครับกำลังพยายามจะ hype up หนังเรื่องนี้ขึ้นมาอยู่กำลังจะปั้นกระแสขึ้นมาอยู่และมาหลังโควิดเนี่ยรับรองว่ามันน่าจะเป็นหนังฮีโร่ที่ใหญ่ที่สุดที่มาหลังจากจบช่วงโควิดได้อย่างยิ่งใหญ่อย่างแน่นอนนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับเรียกได้ว่าแค่เห็นแค่นี้เนี่ยก็อยากดู Spider-Man กันใจจะขาดแล้วครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยกระผมคงต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดู Comic World นะครับ